สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนนะครับการตั้งค่านะครับเจ้าตัว Phase Protection Relay นะครับหรือว่าอุปกรณ์ป้องกันแรงดันไฟตกนะครับ แรงดันไฟเกิน แล้วก็กระแสเกินนั่นเองครับ Phase Protection Relay นะครับหรือว่าที่หลายคนรู้จักกันนะครับในชื่อของ ชิโนไทม์เมอร์ นะฮะใช้ป้องกันแรงดันไฟฟ้าตก แรงดันไฟฟ้าสูงเกินนะครับ หรือการจำกัดกระแสการใช้งานตามที่กำหนดไว้นะครับ หากใช้งานกับอุปกรณ์นะครับ เครื่องแปลงไฟหรืออินเวอร์เตอร์นะครับ สามารถตั้งค่ากำหนดกระแสการใช้งานเพื่อไม่ให้เกิดการใช้งานเกินกำลังของตัวเครื่องอินเวอร์เตอร์ได้นะครับ หากใช้งานกับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน สามารถกำหนดค่าแรงดันไฟฟ้า เมื่อมีแรงดันไฟฟ้าตกหรือไฟเกิน เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดกับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ การตั้งค่าหลักๆนะครับ ก็จะมีด้วยกันอยู่ 5 เมนูนะครับ แต่อย่างแรกเลยนะครับที่โชว์อยู่ตรงนี้นะครับก็คือแรงดันไฟนะครับของไฟบ้านนะครับที่ต่อเข้ามานะฮะ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่
237 โวลต์
การตั้งค่านะครับให้กดที่ setting นะครับ ตรงนี้นะฮะปุ่ม setting นะครับ กดเข้าไปครับ เพื่อเข้าไปที่โหมดนะครับ UP นะครับ โหมดแรกนะครับโหมด UP นะครับ เป็นการตั้งค่าในส่วนของการกำหนดค่าแรงดันไฟฟ้าสูงนะครับ เมื่อแรงดันไฟฟ้าสูงกว่าค่าที่ตั้งไว้นะครับ จะทำการ protect นะครับ ช่วงแรงดันที่สามารถตั้งได้นะครับ คือ 230 โวลต์ครับถึง 300 โวลต์นะฮะ ผมจะตั้งไว้ที่ 250 โวลต์นะครับ เสร็จแล้วกดที่ setting นะครับ เพื่อบันทึกค่านะครับ แล้วเปลี่ยนไปโหมด LO นะครับ เป็นโหมดที่ 2 ครับ โหมด LO นะครับ ในส่วนนี้เป็นการตั้งค่าแรงดันไฟฟ้าต่ำนะครับ เมื่อแรงดันไฟฟ้าต่ำกว่าที่กำหนดนะครับ อุปกรณ์จะทำการ protect นะครับ ช่วงแรงดันที่สามารถตั้งได้นะครับ คือ 120 โวลต์นะครับ ถึง 210 โวลต์ครับผม ตัวนี้ผมจะตั้งไว้ที่ 195 โวลต์นะครับ เสร็จแล้วนะครับ กดที่ setting นะครับ เพื่อบันทึกค่านะครับ แล้วเปลี่ยนไปที่โหมดถัดไปนะครับ โหมดถัดไปจะเป็นโหมด PC นะครับ เป็นโหมดที่ 3 นะฮะ ในส่วนนี้เป็นการกำหนดค่าจำกัดกระแสการใช้งานนะครับ เมื่อมีการใช้กระแสสูงกว่าค่าที่กำหนดนะครับ อุปกรณ์จะทำการ protect ทันทีนะครับ ค่าในโหมด PC นะครับ ตั้งได้ตั้งแต่นะครับ 1 แอมป์นะครับ ไปจนถึง 63 แอมป์เลยนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับกำลังวัตต์ของสิ่งที่จะใช้ protector ป้องกันนะครับผม เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ กดที่ setting ครับ เพื่อบันทึกค่านะครับ แล้วไปที่โหมดถัดไปนะครับ คือโหมดที่ 4 นะครับ โหมด TI ครับ TI นะครับ เป็นการกำหนดช่วงเวลานะครับ เมื่อมีการ protect นะครับ จากอุปกรณ์ให้อุปกรณ์หน่วงการทำงานนะครับ และจะรีเซ็ตกลับมาใหม่นะครับ ตามเวลาที่ตั้งไว้นะครับ สามารถตั้งได้ตั้งแต่ 1 นะครับ ถึง 600 วินะครับ ตัวนี้ผมตั้งไว้ที่ 5 วินะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ ต้องการกำหนดให้อุปกรณ์ป้องกัน 1,600 วัตต์นะครับ ก็นำไปหาร 220 กรณีแรงดันไฟฟ้าคงที่ก็จะได้ที่ 7 แอมป์นะครับ ให้เราตั้งต่ำกว่า 7 แอมป์นะครับ ก็คือ 6 แอมป์ครับ ตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ก็กดที่ setting ครับ เพื่อบันทึกค่านะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปโหมดถัดไปนะครับ คือโหมดที่ 5 นะครับ โหมด TT ครับ โหมด TT นะครับ ในส่วนนี้เป็นการกำหนดการหน่วงเวลาของอุปกรณ์นะครับ เมื่อตรวจเจอความผิดพลาดนะครับ ตามเงื่อนไขในค่าต่างๆ ที่ตั้งไว้นะครับ อุปกรณ์จะทำการตัดการทำงานนะครับ ความเร็วในการตัดการทำงานของอุปกรณ์สามารถตั้งค่าได้ต่ำสุดอยู่ที่ 0.1 millisec ครับ ไปจนถึงนะครับ 20 วินาทีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเจ้า Phase Protection Relay นะครับ หรือว่า ชิโนไทม์เมอร์ นั่นเองนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง AppleGreen เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ